เอาไว้หน่อยเบิ่งค่าข้างแบบ คือพ่อว่าเป็นคือพ่อแบบทั้งเกิดเบิ่ง
ใครเนี่ยแต่ยอดเนาะพอ
แคปภาพค่ะแคปภาพ
เออหันยอดใครก็หันเอาท่าเต้นเออกลาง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 ว่าไว้เขียนตาปาก ว่าเป็นท่าปานนั้นเออ
โอ้ยอายท่าเต้นเจ้าของเด้
เอาจังท่านละ
ครับผม
เออ
ครับ
เอาหายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานแล้วลูกแล้ว
สาธ
ใครไปุทุกผู้ทุกคน
สาธุสาธุ
ฟังคำสอนวาดเว้า ฟังคำสอนวาดเว้าเก็บเก่ากะบ่มา
โอ้
เพิ่งน่ะ
ลงเลยแล้วนะปูมือนี่
เอา มาลำมาจังทันว่า
โอ้ลงเลยแล้วมือนี่
ฟังว่าไร
อืม
ฟังคำสอนวาดเว้าเก็บเก่ากะบ่มา ก็ว่าจังทัน
อืม
เอาจังสันละปู
เอาจังทันก็เอาเนาะ
จ้า เอาต้องเปลี่ยน
ถ้าว่ามันมีรางวัล
รางวัลที่หนึ่ง
เอาพอร่ำคือๆดิ พอร่ำคือๆเหมือนจะใช้ชุดรอ ว่าฉีลงแล้วดิยังพันเราลงได้ ฟังคำสอนว่าเรา แก้เก่ากะเรามาว่าแหวนว่าฟังคำสอนว่าเรา เก้าเกียร กะว่า ก็เราหนักกว่า
เอาลงง่ายๆด้วยปู
ฟังคำสอน ฟังคำสอนว่าเรา เกตเก่า ที่เรามา น่ะ ลงไหล
โอ้ได้แล้วบ่พอนี่
ลงไหล
ลง
มาว่าจังค่ะ
ลงง่ายเนาะพอเนาะ
คือลงง่ายเลย
งามลงกับลงง่าย
อืม
อืม
ว่าทาง
ไฟกระตุกปู
ว่าทางถึงเนาะ
ดับสนิทเลยบอกพูด
ดับสนิท
ทางปลาจังค่ะ มันเป็นน้ำมันอย่างน้ำเก่าไปนั่นน่ะ
อืม
มันเขาเลยฆ่ากันลูก ตกลงกันว่าอะไรเถียงกันได้เก้าไปกับเกเก่า
เอาตัวมันบด นั่นละปู
ก็เถียงกันอยู่จังซี่เลย
จ้า
แต่ว่ามาถ้าลงกันอยู่กันยังว่า
ขนาดขาสั่งนะปู
ตัวไหนสิชนะล่ะพอเจ็ดเก้า
เถียงหน้าเถียงหลังกันว่าพอเขามาสิตัดสิน
โอ้ตัดสินซะพอ
เอาหาวัดแล้วจ้าเป็น
ตัดสินมือนี่ละปูนี่ได้ไปหาซื้อไว้
เก้าเอ๊ะเก้าเก้าแปดนี่ว่าเถียงกันอยู่จักสิจังไหนวะกัน หันเก้าแปดว่ากันนะ
เอาใส่กันทั้งสามตัวเลยปู
ไอ้เก้าแปดหาว่าไงวะ มาคือฉลาดใช่หรอ จากว่าจังไหนกะว่าเนาะ ไอ้เขากูจะของทวน กูชื่อตัวไหนกูว่าตัวนั้น ว้าว่าคือว่าจัง
เออ
ว่าเราอีนางสมพร
เออ
อีนางสมพรมาเถียงพอเนี่ย มันต้องเป็นตอนนี้เพราะมันว่าให้ออกว่าเขาเสียให้ออกทิพย์ทีว่าอีนางสมพร มันต้องออกทิพย์หาพอมันว่าไหมเถียงกับพอ กันยังว่าเขาว่าให้ออกว่าให้ออกกันยังว่าเอาถือไว้คิดจังไหนก็ไปเผาไฟทิ้งไปแบบพอ กันยังว่าเขาว่าออกมาทิพย์ทีแม่ไอ้ดีพอเอ้ยว่าจ้ะเต้นกอดกันกับว่าคุณพึ่ง ทิพย์ทีออกอีหลีออกอีหลีว่าจ้ะ ก็มันออกอีหลีก็พอกันจังว่า มันไม่คือกัน ถึงว่าเถียงใครออกของแต่ของว่าแมนบ้าง ผู้ออกก็ผึ่งก็ไก่ๆ ว่ามันออกก็หนึ่งดิ ออกก็ไก่ๆตรงนี้
จ้า
แต่ว่าพอยางเก่าเดี๋ยวพอ บักไก่ที่แหละพอไป เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงหน้าเถียงหลัง98 89 98 89ให้ออกว่าฉันอ้าวว่าคือเก่า
อืม
เขาว่าคือเก่าน่ะแหละเขาว่าคือเก่า
เฮ็ดจังได๋ก็บ่เปลี่ยนบ่ปู่
เขาว่าเงาเรียน พ่อดันคืนทุกพ่อดันว่าเก้าเก็บเก็บเก้าว่าอะไร ว่าหายว่าฉัน เอาว่าให้ก็เอาตามนั้นนะเนาะ
ครับ
มันจำเป็นนี่เขาว่าจัง
ครับผม
เอาบังคับให้มันออกว่าอะไรแบบนี้
แบ่งคนละครึ่งก็บ่ได้บ่ปู
แบ่งคนละครึ่งได้อยู่98เขาจ่ายครึ่งเดียว
โอ้
ได้จังสันนี่
เอาใจครึ่งเดียว
เออแต่คนละครึ่งอีหลี
ลูกก็คือว่า97.5ไปซั่นนะ
พอแบ่งครึ่งว่าได้
โอ้แบ่งจังซั่นบ่ได้นะปูเนาะ
98จ่ายครึ่งเดียวเขาว่า
อืม
มันเป็นตั้งแต่เขาแบ่งครึ่งแบบนั้น แต่เชิญอายุบักเสียจนหาที่กับของแท้อยู่ได้
ของแท้มาปู่เสีย
ครับผม
ของแท้อยู่ดอก ได้เยอะดักได้เยอะดักเอาไว้อย่างพ่อเอาคำเยอะว่ะคันว่าหายร่างบ้านก็ถือว่าได้กินอีกวันถือว่า
แม่นนะพ่อ
ลูกหลานก็พอได้ มีโชคนำคือกันนะ
แม่ลูกหลานก็ถือได้ห่วงเหมือนกันมั้งลูก
ครับผม
เอาจังคันนะเนาะ
สาธุปู่สาธุสาธุ
เอา754 75498เหมือนเดิม
ครับผม
75498เนาะปู่เนาะ
อายุอีกแห้งแล้วลูกเรา
สาธุ
สาธุสาธุปู่
75498
แคปภาพแคปภาพกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณที่ได้รับชมติดตามชม พอด้วยก็จบคลิปกัน ขอฝากไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ แคปภาพแคปภาพแคปภาพค่ะ